พี่น้องมาเด้อมาเด้อพี่น้องนี่นะคะวันนี้เราจะเสนอเมนูอาหารฝรั่งพี่น้องสเต็กเนื้อ serve with mushroom sauce มาม่าพี่น้องนะคะนี่บรอกโคลีนะคะนึ่งแล้วก็แครอทนะคะกับข้าวโพดนะคะอาหารฝรั่งเด้อพี่น้องมื้อนี้มื้อนี้มามามาพี่น้องอย่างแซ่บอย่างแซ่บเฮ็ดเองนะพี่น้องอย่างแซ่บนะคะ <laughs> ขอกินขอกินอันอันอันมีดส้อมสักวันนะคะเพื่อนเนาะอืม ซอสยังแซ่บ ซอส mushroom sauce นะคะ อืม ข้าวโพดสด ซื้อมานึ่งเอง พี่น้องวันนี้นึ่งเอานะข้าวโพดเพราะว่าพี่ใบต้องนึ่งผักเนาะต้องนึ่งพวกนี้เนาะก็เลยได้นึ่งเอาปกติน่ะข้าวโพดจะซื้อมาต้มเอาเนาะ นี่เนาะพี่น้องใครชอบนะจัดเลยพี่น้อง มื้อนี้เป็นเมนูอาหารฝรั่งอีหลีเด้อพี่น้อง บ่มีผงชูรสบ่มีน้ำมันหอยบ่มีหยังมาปนอาหารฝรั่งจะไม่มี ซอสหอยนางรมไม่มีซีอิ๊วนะคะเพื่อนจะมีแต่เกลือพริกไทยนะคะแล้วก็ น้ำมันอ่าน้ำมัน น้ำมันอะไร <laughs> เป็นน้ำมัน มะกอกนะคะ ใช้น้ำมันมะกอกคลุกนะหมักแล้วก็หมักเนื้อนะ อืม ฝากกดติดตามในด้วยพี่น้อง ข้าวโพดหวานหวานข้าวโพดมันสด